สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง talon talon camp นะฮะ เนี่ย อยู่ที่แม่สอดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไป แคมป์ปิ้งกันที่ม่อนหมอกตะวันนะครับ อำเภอพบพระจังหวัดตากนะฮะ เป็นรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับรอบแรกมาครั้งก่อนมานี่ คือ ตอนนั้นยังเป็นยังยังยังไม่ได้ทำช่องนะครับก็ ไปบอกส่วนมากนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปดูนะฮะว่า ทะเลหมอก จะ สวยเหมือนเดิมไหมนะครับจะมีทะเลหมอกไหมนะครับเพราะว่า เมื่อเช้าเนี่ย เห็นบรรยากาศตกนิดนึงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีทะเลหมอกนะ ไปดูกันบรรยากาศให้ข้างบนกันนะครับ โอเคครับไปครับ นี่ลานจอดรถ ฝั่งนู้นกางเต็นท์ได้ โอ้ ฝั่งนู้นกางเต็นท์ได้นะครับ อันนี้เป็นลานจอดรถ มีตุ๊กโตไหม อันนี้บ้านชิบะโบนะครับ เออเราต้องต้องซื้อน้ำแข็งก่อนไหมเนี่ย อืมเดี๋ยวไปซื้อข้างในดีกว่า คือถ้า ตุนเสบียงได้นะตุนมาจากในหมู่บ้านเลยเพราะว่า ถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงช่วงโลนะครับมันจะ หาซื้อของยากนะครับร้านอาหารก็ ไม่แน่ใจว่าจะเปิดหรือเปล่า ครับตุนได้กับตุนนะ อันนี้เราผ่านผ่านบ้านชิบะโบละเดี๋ยวอีกประมาณสักสิบ กิโลก็ถึงแล้วฮะ บ้าน ชิบะโบ ขออนุญาตขี่รถก่อนนะครับเดี๋ยว ดูว่ามี
สำหรับช่วงที่เรามาเนี่ยนะครับจะเป็นวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับ
มีแต่ที่พัก
สิบห้าสิงหาคมแล้วก็จะเป็นช่วงของฤดูฝนนะครับ
ลานกางเต็นท์อยู่ไหน
แล้วก็ อ่าเป็นยังยัง low season อยู่ยังไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับ พอแต่พอมีคนบ้างนะครับ ไม่ถึงกับเยอะแต่ก็มีคนบ้างนะครับ ส่วนร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆก็ มีเปิดอยู่นะครับ มีเปิดอยู่แล้วก็รับนักท่องเที่ยว
บ้านกลางดอย
ปกตินะครับ ก็ช่วงนี้ อัตราค่าที่พักก็จะจะถูกหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงโลนะครับ จะไม่แพงมากนะฮะ อาหารการกินข้างบนก็มีค่อนข้างที่จะครบ นะฮะ ทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารมีอยู่นะครับ แต่ถ้าอยากจะกินอะไรที่มัน ตามใจนะครับ ก็ต้องเตรียมมานะครับ ก็ต้องเตรียมมาครับ เดี๋ยวพาไปดูลานกางเต็นท์นะครับ ภูอิงหมอกคาเฟ่นะครับ
หมอก คนแค่ คนแค่
ตอนนี้เรา เอ่อ อยู่ที่ม่อนหมอกตะวันนะครับ ก็ บรรยากาศตอน ค่ำๆนะครับ ตอนนี้ เมฆฝนมาละ แต่ ไม่รู้ว่า น่าจะตกแหละ แต่แต่ไม่น่าไม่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 รู้จะหนักจะตกหนักไหมแต่ไม่น่าจะหนักนะครับ เพราะว่า เมฆไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ทางนู้นนะแต่ทางนู้นนะข้างหลัง มาแล้วแป๊บๆแล้วก็ เมฆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้านะฮะตอนเช้าเรามา ลุ้นว่ามันจะมีทะเลหมอกไหมนะครับ เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตากนะครับ เรื่องทะเลหมอกนะฮะ ช่วงฤดูฝนกับฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีทะเลหมอกนะครับ วันนี้ก็สั่งอาหาร ที่ลานกางเต็นท์นี่แหละนะครับ เดี๋ยวลานกางเต็นท์ชื่ออะไรนะเอาขึ้นปั๊บ <laughs> ค่ากางเต็นท์ก็กางบนหญ้านะครับ กางบนลาน สองร้อย แล้วก็มันจะมีบนแคร่ บนแคร่เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อากาศเย็นนะฮะอากาศค่อนข้างหนาวนะฮะเพราะว่าตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบสององศานะครับตอนนี้ทุ่มกว่าๆแล้ว นะครับ <coughs> มาเดี๋ยวดูตอนเช้า มารอดูโม มารอดูหมอกกันนะครับจะมีหมอกไหมนะฮะ โอเคครับ และแล้วมันก็มา ตั้งแต่ซื้อเต็นท์นี้มานี่ กางทุกครั้ง ตกทุกครั้งนะครับ <laughs> เออ นะ ตกมา หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะครับ อืม บ่ยัน นู่นไง โอ้โห ท่าสิบท่าสิบ อารมณ์ฝั่งพม่านะฮะ ปื๊ด นู่นฝั่งพม่า อันนี้ที่ทำการศุลกากร นี่มาซื้อจักรยานให้ลูกชายนะ อ่าอันนู้นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดู อืมอ่ารถใหม่เจ้าขุน